ก็
จอจี้
จอจี้ แฮมสเตอร์ตัวใหม่เดี๋ยวพอจริงมันมีทั้งหมดเจ็ดตัวทุกคน แต่ว่าไอ้จอจี้เป็นตัวที่อ่อนแอที่สุดก็เลยเอามา เดี๋ยวไปดูอีกตัวเราไปตัวตัวหนึ่งกันครับ นี่ทุกคนดูสิ ตัวอื่นมีหกตัว นับได้ไม่ว่าใคร ไม่ว่ากันนี่ อุ๊ยตายปะเนี่ย สวัสดีทำอะไรกันอยู่เหรอ ทำอะไรกันอยู่เหรอ ทำอะไรกันอยู่ สวัสดีตายยังเนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยมันแกล้งจอจี้ กูสงสัยใครเนี่ย ก็เลยเอาจอจี้ออกมา แล้วก็ตั้งชื่อมันว่าจอจี้ มีสามคนอ่ะ อาจารย์แดงจอจี้ดอร่า ผมตั้งชื่อว่าจอจี้ก็เลยได้เลือก <laughs> ชื่อผมชั้นดีที่สุด นี่ทุกคน จะยกให้คนอื่นนะครับ น้องผมไปเอามาจากไหนไม่รู้ตั้งเจ็ดตัวน่ะ เป็นตัวใหม่ด้วย เออเขาจะไปรู้อุ๊ยตัวอะไรเนี่ย ออกไป ตัวจังซี่ออกไป ดูคนดูดิน่ารักมากเลยอ่ะ แต่ละตัว เนี่ย แต่ก็ต้องยกให้คนอื่นไปนะครับ ไม่ของเราตัดภาพ นี่ทุกคนให้อาหารแมวหนูดิ
จอจี้ขี้เรืองแสง
ไอ้เอี้ยวขนาดยิบอยู่เออ ฉะนั้นมันไม่มีเนี่ย
มันชื่อว่าจอจี้ขี้เรืองแสง
ตัวจี้เฉย
จอจี้ขี้เรืองแสงไอ้แบบ
ทุกคนมันน่ารักมากเลย ดูสิ
ไหนดูสิ
เนี่ยไอ้ก็จี เดอะ black white อยู่ไหนวะ
ดูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
อะไร
รู้อยู่ไหนไม่รู้ไอ้สองตัวนั้น ออกไปเนี่ย black white
มันอยู่ในบ้านหมดเลย
จิลิตอยู่ไหนวะเนี่ยจิลิตมันไม่ได้อยู่ในบ้าน
อุ้ยเหี้ยมันตกใจ
มีเสียงไหม
ของ ดูตลาดมันเองไม่ของไอ้สัก
ทุกคนดูสิ
มาดิมาไม่ได้
เอาจอจี้อะ
อยู่ในบ้า
มีคน
น
อ่อนแอมาก จอจี้เป็นตัวที่อ่อนแอมาก กูใช้งานไฟฉายไม่ได้ มันช่างอ่อนแอซะเหลือเกิน
ไปดูตัวอื่นกัน
น่ารักด้วย อ้าวดิขอดูหน้าหน่อยดิมองไม่เห็นเลย นี่โอเคไปดูเดี๋ยวไปก็อยู่ตรงนี้
จอจี้ตัด
จิลิก็ อยู่ตัวแรกของพวกเรา
ซึ่งเราก็นอนหลับโดยไม่
ตรงนี้ คลิปนี้ก็ปิดแค่นี้นะครับด้วยนะของเติร์ด
สนโลก
กับเพื่อนผม เติร์ดของดีบาย